สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์โจ๊ก อาจารย์ณัฐพล เขตสาคร รองคณบดีคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในประเด็นที่ว่า ทำไมเราถึงต้องส่องกล้องเอ้ยส่องพระด้วยกล้องพันเอ็กซ์ ที่ผมต้องถามอาจารย์อันนี้คืออาจารย์จบ ระดับปริญญาตรีเนี่ยจบฟิสิกส์มา แต่นี้อาจารย์ครับทำไม
ครับ
ต้องส่องกล้องพระด้วยกล้องที่ละเอียดขึ้น
คือต้องบอกว่าเมื่อเราศึกษาตำราเนี่ยตอนนี้ไม่มีมวลสาร
ครับ
อยู่นะครับ แล้ว กล้องตาเนี่ยพูดง่ายเรามองไม่เห็น
เราเราเห็นแต่รูปทรง
เห็นแต่ทรงอย่างเดียวครับ แล้วก็
ครับ
ดูรายละเอียดอะไรเนี่ยตาเปล่าดูไม่ได้ คราวนี้ก็ต้องใช้กล้อง
ครับ
นะครับ เพื่อให้ดูว่า ข้างในเนี่ยมีมวลสารตามที่บันทึกไว้ไหม
ครับ
นะครับ
อ่ะแต่ก่อนนู้นเราไม่มีกล้องเรามีกล้องแค่กล้องส่องพระธรรมดา
ครับ ใช่ครับ
เราต้องส่องแบบนั้นก่อน
ถูกครับ
อาจารย์เริ่มใช้อ่ะจากนั้นอาจารย์พัฒนาไปอะไร
ตัวนี้ ตัวนี้ผมสั่งเข้ามาครับ ก็
สั่งเข้ามาเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้ ตอนนี้ในไทยมีแล้ว แต่ก่อนไม่ค่อยมีครับ
แต่ก่อนต้องสั่งอาจารย์สั่งตัวนี้มานานยัง
ก็โอ้นานแล้วนะครับ ตั้งแต่มี AliExpress ใหม่ๆ นะครับ
<laughs> ครับ
ก็ สามสิบ เอ็กซ์ เนี่ยขั้นต่ำนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะดูเนี่ย หกสิบ เก้าสิบ นี่ไม่มีสิบ
สามสามสิบ เอ็กซ์ นี่ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำคือ สามสิบ แล้วนั่นนี่ก็หกสิบ
ครับผม
เนี่ยตัวเลขนี่เก้าสิบ
ครับผม ครับ
คืออันนี้ก็แล้ว แล้วแต่ทุกท่านจะคิดอะ คือบางคนดูตาเปล่าเขาอาจจะบอกเขาดูรู้
เขาดูรู้
อ่า บางคนก็บอก อ่า สิบ เอ็กซ์ ก็รู้แล้ว ด้วยประสบการณ์นะ โอเค เราก็พูดถึงว่าเราอาจจะประสบการณ์น้อยกว่า
ครับ
นะครับ เราก็ขอดูละเอียดกว่า
ขอดูที่ละเอียดกว่า
ใช่ แค่นั้นนะครับ
<laughs> คือเราเราเราประสบการณ์น้อย
แล้วก็ อ่า ขอไฟด้วย นี่ก็มีไฟให้ด้วยนะฮะเพื่อให้ชัดขึ้น
อ่า ครับ
ในการส่องนะฮะ
ครับ
นะครับ
คือกำลังขยายที่มากขึ้นทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นครับอาจารย์
ทำให้เราเห็นรายละเอียดของเนื้อพระทั้งมวลสารด้วยนะครับความเก่าความขดตัว
ครับ
นะครับ แล้วก็
บอกได้บอกได้ชัดเจน
ได้ชัดครับ เอาเรียกว่าใช้ชัดกว่าแล้วกันนะ
ชัดกว่าชัดกว่า <laughs> ชัดกว่า
อ่านะครับชัดกว่าดีกว่าครับ
ครับผม จาก เก้าสิบ เอ็กซ์ เป็นอะไร
เนี่ย พัน เอ็กซ์ เลย
เป็นพันเอ็กซ์
นะครับ
เลย
นะครับ อย่างเงี้ย
อ่าตอนนี้อาจารย์จะทดสอบส่องพระที่อาจารย์แอบเก็บซุ่มเก็บตามตำราอาจารย์ทำไมพระอาจารย์รุ่นนี้ต้องซุ่มเก็บเลย
อืม นะครับ อ๋อ เพราะว่า
<laughs> ผมต้องตั้งอาจารย์ซุ่มเก็บตามตำรา
ซุ่มเก็บแล้วเพราะหนังสือเนี่ยครับ บันทึกไว้เนี่ยบอกว่าจะหายากนะผมคั่นหน้าไว้เนี่ย โอ้โห
ครับผม
ระหว่างเนี้ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ เราก็อ่านแล้วเราก็แหมอดไม่ได้
ครับ
นะครับ บันทึกนี้ก็อันนี้นี่ของหลวงปู่คำนะ
ครับผม
เนี่ย ก็เขียนเอาไว้นะครับ ภาพ พิมพ์ที่เราสะสม
พิมพ์ที่ตั้งใจเก็บเลย
ตั้งใจเก็บนะครับเนี่ย เนื้อดำมาเจอแล้วนี่
ครับ
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ นี่ เนี่ย อภินิหารเนี่ยพระสมเด็จดำเห็นไหมฮะก็จะเล่าเหมือนที่ผมบอกกับเด็กที่โดนช้างเหวี่ยงแล้วก็มีคำพูดด้วยนะฮะ
ครับ
พระสมเด็จดำได้ทำให้คนไปขอท่านโตจนหมดเหลือแต่หักก็ยังมีคนเอาไป ใครมีพระสมเด็จดำจะไม่ตายโหงแล้วต่อมาท่านเจ้าพระคุณก็รวบรวมเอาแม่พิมพ์พระที่แตกหัก เอามารวมกันไว้ แล้วให้ตาอ้นเอาไปเผาเป็นถ่านพอเผาเสร็จบด ให้ละเอียดเพื่อทำพระสมเด็จดำแต่ท่านโตเกิดมามรณภาพเสียก่อนเลยไม่ได้ทำพระสมเด็จขึ้นอีกพระสมเด็จดำมีห้าพิมพ์ปู่คำได้บอก
ครับ
ต่อไปพระสมเด็จดำนี่อย่าว่าแต่ไว้บูชาเลย หาดูก็ยังหายากเพราะทำไว้ห้าพิมพ์พิมพ์ละไม่เกิน สองพัน องค์เท่านั้น เฉพาะคนในวังหลวงที่มาขอก็หลายพันคนแล้ว แล้วจะไปหาที่ไหนได้ พระพิมพ์นี้คนสอหากันมากเพราะป้องกันภัยอันตรายดีนักแล
นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้อาจารย์เก็บเลย
ครับตามนี้เลย
อ่านอ่านอ่านถึงประโยคนี้ปุ๊บเก็บเลย
เก็บเลยครับ
โอเคแต่นี้พระสมเด็จดำอาจารย์ไปส่องแล้วเจออะไรบ้างที่เขาบอกว่าเมือนสารชัดเจนเนี่ย
นะฮะ <coughs> ก็นี้นะครับ นี่ก็จะมีนี่ก็จะมีผงแร่ขึ้นนี่ก็มีเม็ดนี่ก็เป็น พระกำแพงซุ้มกอครับอยู่ด้วยนะ
อ่ามีเม็ดสีส้มคือถ้าเป็นเม็ดสีส้มเนี่ยจะเป็นพระกำแพงซุ้มกอ
เนี่ยครับแล้วก็มี ผง ผงวิเศษที่ว่าขาวๆเนี่ยครับ
ครับ
ตามนั้นที่เขาจะบอกว่าจะมีจะมีผงสีขาวขึ้นตลอดทั้งองค์ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเวลาเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเรามองไม่เห็นเลย
ผงผงตัวนี้มองไม่เห็นด้วยกล้องปกติ
ครับมองยาก
ขนาด มองยาก
เนี่ยแต่ก็จะเห็นเป็นจุดขาวๆเนี่ยเต็มเลยนะครับผสม
ครับ
แล้วก็เนื้อเนี่ยออกจะเป็นค่อนข้างจะเป็นถ่านด้วย
ครับ
นะครับ แล้วนี่ก็จะมี มวลสารอยู่เยอะมี เดี๋ยวนะครับ ก็ต้องโฟกัสอย่างเงี้ย
ครับ
นี่เม็ดสีเขียว
เม็ดสีเขียวเป็นอะไร
จริงๆในนั้นเนี่ยก็จะมีเป็น มีทั้งเป็นตะไคร่ใบเสมาหรือเป็นเนื้อหยกที่มีนะครับเป็นอันนี้เราก็ต้องไปดู
ครับ
คราวนี้อันนี้อาจจะต้องดูละเอียดกว่านี้แต่ว่าอย่างเงี้ยมันก็แปลกแต่เรามองเนี่ยผมก็ไม่เห็นสีเขียวนะ
<laughs> ถ้าถ้ามองถ้าใช้กล้องเก้าสิบก็ไม่เห็น
ถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะนี่มีสีเขียว
ครับ
นะครับแล้วก็แต่อย่างองค์ที่ผมห้อยจะมีเยอะหน่อยมีหลายจุดนะครับ
อาจารย์อาจารย์ต้องเลือกองค์ที่มีมวลสารมากที่สุดเลย
ใช่ครับห้อยเองก็จะเยอะหน่อยนะครับ
<laughs> ในฐานะในฐานะเป็นเป็นเจ้าของ
แล้วก็ในบันทึกก็จะมีบอกว่าคราบน้ำมันตังอิวเนี่ยจะผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มี มีอ่าเป็นเหมือนกับ ขี้สนิมเล็กๆครับซึ่งนี่ก็จะมีในบันทึกทั้งหมด
อาจารย์ครับ กล้องที่ละเอียดขึ้นมันตอบตอบได้คำถามได้มากขึ้น
ได้มากขึ้นครับจริงๆถ้าเป็นกล้อง พัน เอ็กซ์ แล้วได้ออกทีวี
ขนาดจอที่ขยายมากกว่านี้
โหจะดีกว่านี้เพราะว่านี่ความละเอียดหน้าจอนะ
จะ
มันก็
สมราคา
สมราคาสมราคาครับคือพกพาได้นะครับ
<laughs> ครับ พกพา สะดวกในการพกพาตรวจสอบเบื้องต้น
ใช่ครับ ใช่ครับตรวจสอบแล้วก็เนี่ยเอามาดู คือผมว่านะเห็นรายละเอียดอย่างเนี้ย วาวเนี้ยก็เป็นจริงเป็นแคลไซต์นะ
ครับผม
ครับเป็นแคลไซต์ที่เกิดจากการเปลี่ยนรูปจาก อ่าแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับกลับมามันก็จะมีมีรายละเอียดพวกนี้ให้เห็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยเราก็
อาจารย์กล้องพวกนี้เขาใช้ส่องอะไรก่อนจะมาเป็นกล้องส่องพระ
อ๋อใช้ส่งพวกอ่าวงจรไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อ
เวลาเราเรียนบัตรกรีวงจรเนี่ยครับไม่ใช่เป็นกล้องส่งวงจรไฟฟ้า
อ๋อ ส่งมาขส่งเข้ามาขายเมืองไทยได้ดีที่สุดไม่ใช่มาส่ง
ไม่ได้มาส่ง
วงจรไฟฟ้า
อ่าปกตินะครับเขาจะสูงกว่านี้วิธีการใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็มีแผงวงจรอยู่ข้างล่าง
อ่า
แล้วก็ดูตัว
เชื่อมเชื่อมอ่า
อ่าครับเพราะมองละเอียดกว่า
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับเทคโนโลยีทำให้เราเรียนรู้พระได้ง่ายขึ้น
ได้ง่ายขึ้นครับ
สามารถตอบตอบที่ถ้าถ้าถ้าสองเหรียญเห็นเห็นรายละเอียดมากกว่านี้เลย
เห็นมากกว่านี้ครับคราวนี้อย่างที่บอกอะถ้าสมมุติว่าเราได้ ศึกษาบันทึกที่ละเอียดบอกว่า
ครับผม
มวลสารนี้สีอะไร
อ่า
ซึ่งอันนี้ยังไม่ค่อยเห็น
อ่า
มีน้อยมีมีอีกเล่มหนึ่งที่บอกมวลสารนี้สีอะไรคืออะไร
เฮ้ย เล่มเล่มบอกบอกนี่เป็นหนังสือเก่าที่บอกไว้ชัดเจนเลย
มีครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีทุกเล่มมีอยู่เล่มหนึ่งในนี้มี
มี
มีครับบอกว่า ถ้าเป็นสีนี้นะคือคือมวลสารนี้สีนี้คือมวลสารนี้
ครับ
อันนี้จะยิ่งช่วยได้มากขึ้น
สำหรับคนศึกษาพระด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
อาจารย์ อาจารย์ศึกษาสมเด็จจากใคร ศึกษาการส่องพระจากใคร
ผม อ่าจริงๆเนี่ยผมเห็นพ่อผมส่องมานานแล้วกล้องสิบ
อ่า
เอ็กซ์ เนี่ย
อ่า <laughs> เคยเคยเคยขอเคยขอพ่อดู
<laughs> ครับ เคยขอดู
มองเห็นอะไรไหมถ้าเลยเคยถามพ่อไหมพ่อ
นะครับ
พ่อพ่อหาเจออะไรบ้าง
คือหนึ่งก็ดูพิมพ์ดูความเก่าอันนี้ตอบตามนั้นนะครับอ่าดูดูธรรมชาติความนุ่มหนึบอะไรเงี้ยอ่าประมาณ
อ่าอ่าได้ได้ตอบได้ ได้
ส่วนมวลสารนี่เขาก็ดูพระกำแพงอยู่มันก็พอเห็นแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเราจะไม่เห็นแล้ว
อ่า ครับ
นะครับ
อย่างกับอาจารย์ทำที่เคยไปส่องกับเสี่ยกุยอะรัชดาเนี่ยเห็นเห็นเยอะไหม
โอ้อันนั้นเยอะเลยเพราะว่า องค์สีดำนี่ผมเคยให้เทียกุยส่งแล้วก็ มันจะมีละอองทองอยู่ด้วยซึ่งเนี้ยนี่ก็ยังไม่เห็นนะจอเล็กต้องใหญ่กว่านี้
ต้องใหญ่กว่านี้
เพราะว่าพอจอที่ใหญ่มากละอองทองยังเห็นเป็นจุดเลยขนาดในจอใหญ่
เห็น
งั้นจอนี้ก็ไม่พอ
คืออันนี้ได้เบื้องต้นถ้าได้ถ้ามีถ้ามีถ้ามีความละเอียดสูงจะทำให้เราเรียนรู้พระได้มากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ จะเห็นมากกว่านี้
ทำไมอาจารย์กล้าใช้กล้องเทคโนโลยีสูงเพราะมันมันตอบโจทย์อ่ะ
คือเราศึกษาไงมันตอบโจทย์การศึกษาเนี่ยใช่เลยตอบโจทย์และยิ่งถ้าเราผมศึกษาได้มากขึ้น
ก็ ครับ
ของดีมากขึ้นเนี่ยมันก็จะอาจจะมีมวลสารอย่างอื่นเนี่ยไม่รู้อะไรอีกที่เห็น
ครับ
ครับอย่างที่บอกว่า เป็นอองทองนี่มีอยู่ในบันทึก
ครับ
บอกว่ามีทุกองค์
มีทุกองค์
ครับมีอยู่มีอยู่ในหนังสือที่นี้มี
ครับ
เพียงแต่ผมเองอ่ะบางองค์ชัดบางองค์ไม่ชัดอย่างเงี้ยบางอย่างเนี้ยชัด
เพราะอาจารย์ใช้กล้องใช้กล้องยังใช้โทรทัศน์ไอไอจอภาพยังเล็กอยู่
ใช่ ไม่ ใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็น
จอภาพที่ใหญ่
จอภาพที่ใหญ่ขึ้นก็จะเห็นมากขึ้นอย่างที่บางองค์ชัดก็เอานี่ก็อีกเรื่อง
ครับผม อ่ะอย่างนี้ตอนนี้แสดงว่าใส่เยอะ
ครับอย่างนี้ก็ชัดหน่อยนะครับ
อาจารย์ การที่อาจารย์เก็บสมเด็จดำ
อ่า ครับ
ผิดทางไหม
อ่า ผมว่า
ถ้ามองในแนวคนอื่นอาจจะผิดทาง
อาจจะผิดนะครับแต่ว่าผมอ่านจากหนังสือแล้วกันนะครับจากบันทึกที่ก็มีผมว่าถูกแล้ว
อ่า
ครับ
<laughs> บอกอาจารย์ก็ว่าถูกของอาจารย์
ก็คือโอเคเรา เราพอใจแล้วก็เราดูจากหลักฐานเหตุผลเนี่ยเราเรา
ครับ
เราเห็นว่าใช่เราก็เราก็ยืนยันตามนั้น
ครับ ครับ อ่าอาจารย์ครับ
ครับ
ขณะนี้อาจารย์กำลังทำเฟซอะไรอยู่
อ๋อทำเฟซศึกษาประวัติศาสตร์พระสมเด็จครับ
ครับผม
นะฮะ
ในในในเพจหรือในเฟซเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับ
หลักๆก็จะเป็นหนังสือที่ผมสะสมไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะถ่ายมาลงให้แล้วก็อธิบายบ้างแต่ว่าให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ได้ศึกษา จากหนังสืออ้างอิงได้นะครับมีลิงก์อ้างอิง
ครับ อาจารย์พอเราเปิดเผยแพร่เรื่องอาจารย์ที่อ่ะอาจารย์ที่เผยแพร่ไปคลิปแรก ว่าที่อาจารย์เอาหนังสือมาโชว์
ครับ
ทำไมมีคนด่าอาจารย์
อันนี้ก็อาจจะเราไม่รู้ว่าใครมีผลประโยชน์อะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องพระนะครับแต่ว่าหนึ่งอ่ะคือผมผมผมไม่ได้ขายพระอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับสองก็ไม่ใช่อาชีพหลัก
ไม่ใช่ที่หลัก
เป็นแค่อดิเรกงานอดิเรกครับอันเนี้ย
ที่เอาไปเผยแพร่เพื่อให้คนรู้ว่า บันทึกของสมเด็จโตมีมโหฬารบันทึกเก่า
ใช่ครับนี่ยังมี
ๆนี่
ได้อีกเดี๋ยวมีอีก
นี่คือผมผมผมให้อาจารย์คัดมายี่สิบอันดับแรกที่ต้องมาโชว์ก่อน
ครับ
เผื่อไม่มีเวลาจริงๆอาจารย์มีเป็นร้อยเล่มเป็นร้อย
ครับ
หนังสือเป็นร้อยหัวนะครับไม่ใช่เล่มเล่มแต่ละเล่มแต่ละเล่มแยกกันเลยว่าหนังสือเล่มนี้เล่มนี้
ใช่ครับ
อาจารย์เราอาจารย์มีโครงการที่จะพิมพ์เป็นหนังสือ
ใช่ครับคราวนี้หนังสือที่ทำอย่างที่บอกครับว่าผมจะต้องหาทุกข้อมูล ที่ลึกลับซับซ้อน
ครับผม
นะครับอย่างเนี้ยผมต้องไปแน่
อ่าต้องไปศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินต้องไปดู
นะครับ ต้อง เพราะว่า
อยากอ่านใบลาน
ผมอยากศึกษามากนะครับเพราะว่าเราศึกษามาแล้วเนี่ยมันต้องต้องสุดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วยิ่งเป็นไม่ใช่มีแค่เขาเรียกว่าวัตถุให้ศึกษาอย่างเดียวแต่มีตัวที่เป็นความรู้ด้วยตัวที่เป็นบันทึกอันนี้สำคัญ
ครับ ครับ
ถ้าทั้งหมดสอดคล้องกันหมดแล้วก็อาจจะตอบโจทย์ที่ผมมีคำถามในแต่ละเล่มเนี่ยครับมันมีคีย์คำถามอยู่แต่ละอัน
นะมีมีกี่คำถามที่ให้ไปค้นหาต่อ
ใช่ครับ คราวนี้ง่ายๆถ้าคำตอบที่ได้มามันสามารถลงล็อกของจิ๊กซอว์ได้ทั้งหมด นั่นหมายความว่าความ รู้ที่ใกล้เคียงกับความจริงที่สุดจะปรากฏในยุคนี้
นี่คือแนวคิดของ
นะครับ
ผู้ศึกษาฟิสิกส์ เอกฟิสิกส์ คือคือคืออธิบายความจริงให้มากที่สุด
ครับ ครับ
อาจารย์ครับ ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ทำเพื่ออะไร
อ่าถ้าถ้าตอบแบบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า passion อ่า
<laughs> ตอบให้ดูสวยคือ passion
นะครับ อ่าครับ
แปลเป็นไทย
แปลเป็นไทยก็คือ อ่า คือจริงๆเรามีความปรารถนาที่เราอยากจะรู้เรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
ครับ
อันนี้มันเป็นโดยนิสัยพอคือเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ละคนมีจุดสิ้นสุดไม่เหมือนกันจุดสิ้นสุดผมคือ
ครับ
อยากจะรู้ให้มันถึงที่สุดแล้วก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราอยากเผยแพร่
ครับ
ให้ผู้คนเนี่ย ได้รับรู้เรื่องราวที่ถูกต้องเผื่อบางทีเขาก็จะได้สะสมของตัวเอง
ตอนนี้เนี่ยระหว่างที่รอหนังสือเนี่ยที่อาจารย์จะทำออกมา ซึ่งมีโครงการที่จะทำอยู่แล้วแน่นอน
ครับ
ก็อ่านในรายละเอียดอันนี้ไปก่อน
ครับ
ว่าว่าจะมีโชว์ในรายละเอียดในเฟซเนี่ยว่าหนังสือที่อาจารย์เอามาโชว์นั้น อาจารย์จะทยอยมา
ทยอยครับ
มาลงให้ครบทุกเล่ม
ครับ
รายละเอียดของแต่ละเล่มไม่อาจสแกนให้ได้ทุกเล่มนะครับ เพราะเล่มหนึ่งหนาสองสามร้อยหน้า
ครับ
ก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์จะสรุปทำเป็นหนังสือออกมาให้คนได้ไปเป็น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 ตำรา
ใช่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าผมไม่รู้ผมอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มีบารมีเท่ากับสมเด็จพระจารย์โตนะครับท่านทำพระมาแล้วเนี่ยผมแค่ทำหนังสือ
อ่า อ่า
แต่ถือว่าเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
ครับ
ไม่รู้ว่าจะทำ แปดหมื่นสี่พัน เล่ม <laughs> นะครับ
<laughs> โอ้ย
เออครับ
คิดถึงทำแปดหนึ่งสี่พันเล่ม เหมือนสมเด็จโต
อาจจะมีหลายตอน
อาจจะมีหลายตอน
<laughs> หลายเวอร์ชั่นนะครับ
หลายเวอร์ชัน
ก็ต้องคือทำเป็นการสืบต่ออายุพระศาสนาแหละครับนะฮะ
อาจารย์ที่เราพูดพูดถึงการสร้างพระเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาสืบต่อยังไง
อ๋อก็คือว่าจริงมีเขียนในหนังสือผมเล่ามีครับก็คือผู้คนเนี่ยเมื่อได้พระไปเนี่ยครับการคือต้องบอกว่าพระเครื่องครับองค์เล็กๆก็จริงครับแต่ว่าเป็นภาพของพระพุทธเจ้า
มีด้วย ครับ
นะครับเมื่อเป็นเป็นภาพของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าอยู่กับเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเวลาเราทำอะไรอะครับก็จะนึกถึงท่าน
ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นการ มีการสวดมนต์การบูชาระลึกถึงพุทธานุสติ
ครับ
เหล่านี้ก็คือเป็นการสืบทอดพุทธศาสนาและเบื้องต้น
อ่า
แล้วที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเมื่อท่านมีพระเครื่องแล้วครับจะจะต้อง รักษาศีลคือ ไม่เป๊ะก็ให้ได้มากที่สุดมันจะค่อยๆตามมา
มันมันตามมามัน มันต้องได้สักข้อสองข้อ
มันจะต้องได้ครับแล้วเวลาจะทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยบางทีเกรงใจพระเกิดเกรงใจพระในคอ
นึกถึงพระเกรงใจพระในคอ
นั่นนั่นคือการความที่เรานึกถึงพระในคอนั่นคือมีสติ ใช้คำว่าสติ
ครับ
ระลึกรู้เอ้ยไม่ได้ไหมส่วนใหญ่พอเราทำอะไรพอขาดสติมันก็ไม่ได้ระลึกไง
ครับ
ใช่ไหมเมื่อไม่ได้ระลึกปุ๊บก็ ก็ขาดเพราะเนี่ยตรงนี้แหละที่จะเป็นการทำให้สืบทอดพุทธศาสนาต่อไปนะครับ พระเป็นสัญลักษณ์ พุทธานุภาพ เป็น เป็นของที่เกิดขึ้นจากผู้สร้างที่บริสุทธิ์นะครับจากวัตถุธาตุที่มีความวิเศษในตัวแต่อานุภาพจะเกิดสูงสุดก็คือผู้ที่ครอบครองต้องปฏิบัติด้วย อันเนี้ยการปฏิบัติของผู้ครอบครองคือการสืบทอดพุทธศาสนา นะครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ